ทุกคนคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวสกุชชี่ใหม่นะคะ แต่ภาคนี้เป็นภาคพิเศษพิเศษนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็จะมารีวิวเพิ่มมาก็คือสลามนะคะ เป็นภาคเดียวนะคะ เป็นภาคเดียวนั่นแหละนะคะ ก็มาดูสกุชชี่พระเอกของเรากันเลยนะคะสกุชชี่ที่เราได้มาวันนี้นะคะ เป็นคัพเค้กนะคะ แบบไม่มีหน้านะคะ นี่นะตำหนิก็คือ ตรงรอบเอิ่มเจ้าตัวอะไรนะลืม อ๋อ magnet นะคะ เอาไว้ติดตู้เย็นได้นะ นี่นะคะ แล้วก็มี ที่รองด้วยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนว่า soft cake นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสลาม ตัวนี้ก็ได้มาจาก อืม ร้านพี่นุกนะคะ อันนี้ได้มาจากร้านพี่นุกนะ เอ้ยไม่ใช่พี่นุก คือเรารู้จักร้านเยอะมาก แล้วคือแบบ อันนี้ได้มาจากสำเพ็งนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว แต่คือว่า เราต้องอ่านหนังสือสอบไง แต่วันนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะคะ อ่านหนังสือสอบคือ คง ไม่ใช่เอามาแบ่งขายหรอกมั้ง เพราะว่าแบบ แบบคือมันหลายอันมาก คือปกติจะเห็นเป็นไข่สองอันประกบกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นไข่สีใสไง แล้วทีนี้ แล้วก็แบบจะมีแผ่นกั้นแต่อันเนี้ยสีเดียวกันจ้า แล้วก็อันที่ใส่คนละแบบไข่เหมือนไอ้นั่นอะไรนะ ไอ้ที่โพนี่อยู่อะ ไข่โพนี่อะ เหมือนมากเลยอะ สูตรนี้ฟินมากเลย คือไม่รู้ว่าสูตรอะไรด้วยนะ อันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะ ถ้าเราทำเอง เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เป็นสีอึ <laughs> ถ้าถ้าสีขุ่นอะแล้วก็ทำได้นะ แต่ว่า สีใส อันนี้คือมันเป็นสีมุกนะคะ ของจริงเล่นกับแฟลชมันจะเป็นสีมุกนะคะ สูตรนี้ สีมุกนะคะจะเป็น มุกออกทองออกเขียวๆอะไรแบบเนี้ยนะ เราใช้น้ำยาตัวหนึ่งแหละ เป็นน้ำยามุกของเรานั่นแหละนะคะ เราลองทำเองนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ผงอะไรเลยนะ คือเป็นแบบคือทำมาจาก ส่วนผสม ที่บ้านคือบ้านมีอะ นี่นะคะ จะให้ดูการแผ่บางเนี่ย แป๊บนึงนะคะ นี่นะแผ่บางได้ใหญ่มาก ฟินมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ อย่า dislike กันนะ